เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเขาโชว์ขึ้น นั่นครับไพ่กำลัง ค่อยๆเอามือมันไพ่ขึ้น นี่โอ้ยขึ้นยากอยู่แล้วมันอยู่หม่องลม เอาขึ้นนี่ลีแหละครับ โอ้ยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เกือบขึ้นแล้ว หน่อยนึงอีกหน่อยนึง ขาดก้อนซะเนาะ โอ้ไปไกลกัน เราทางสปอกเก็ตย่างครับขี้ดินเขาเนาะ อยู่น้ำหมองขี้ตมจังซี่มันบ่เป็นดาวสปอกเก็ตย่างแล้วครับ ตกแท้ อ๋อทางรอน้ำครับเป็นสิบ่ตก อ๋อใกล้เข้าแล้วใกล้เข้าแล้ว สิเข้ามือสิขาดเอ้าค่าเขียวแล้ว เอารถก็สิค่าเพราะรถ เบิ่งคันนี้ค่ะ คันปูนกำลังเข้าได้อึ๊บ จำแท็ก โอ้ คนงานกับลมไป โอ้ โอ้ โอ้ยคนกับข้าครับ เมื่อย โอ้ โอ้ตกจากสปอกเก็ตแล้วบัดนี้ โอ้ยตกแล้วครับ พายอีกเนี่ยนี่มันบ่พายขึ้นไปเทิงๆ นั่น เรียบร้อยครับคาแล้ว บ่ไปแล้วครับเหลือล้อข้างเดียว อยู่ถอย อยู่ถอยก็บ่ไปครับมัน เสียจังหวะบางหันแล้วครับมันสิเข้าแล้ว มันสิเข้าแล้วเรา ไปส่วนออก บัดนี้ตกออกไปเลยครับบัดนี้เหลือหน่อยๆก็สิออกเบิดแล้วรถก็จำแท็กแล้ว เอาเดี๋ยวมันขึ้นได้จังได๋ก็มาถ่ายเบิ่งใหม่ ครับเบิ่งรถนำเพิ่นก่อน เรียบร้อยแล้วครับ บ่คาปานใดแต่ว่าแฮงโซ่หลุด พุ่น มันพุ่นต้องดินซอยเจ้าของนะครับ แต่ว่าแต่งขึ้นมาทางนี้สิบ่ได้บ่ แต่งขึ้นมานี่ แต่ว่าก็ล่มเหมือนกันแล้ววะครับ